5 สิ่งครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ยแหละครับ อย่างถูกต้องนะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างถูกต้องติดต่อกันเพียง 7 วันนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ 5 สิ่งครับที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting หรือ IF เนี่ยแหละครับ อย่างถูกต้องนะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างถูกต้องติดต่อกันเพียง 7 วันนะครับ และต้องบอกเลยครับว่าในคลิปนี้ครับ จะมีแถมพิเศษครับ 3 เทคนิคนะครับ ให้ทำ IF เนี่ยได้ผลไวมากกว่าเดิมนะ2ถึง10 เท่าแบบเต็มๆเลยครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องเพียง 7 วันติดต่อกันครับ และบอกเลยครับว่าท้ายคลิปนี้นะครับ สรุปให้อีก 3 เทคนิคที่จะทำให้ intermittent fasting เนี่ยได้ผลไวมากกว่าเดิม 2-10 เท่า นั่นเองครับครับสำหรับ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับการทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับ 1 คือไขมันพอกตับท่านจะลดลงครับ เนื่องจากตับของท่านได้พักนะครับ ตับของท่านเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าท่านมีการกินตลอด แต่ถ้าเกิดเรามีช่วงทานสลับหยุดทานเนี่ยตับของท่านเนี่ยจะได้พักพอตับของท่านได้พักเนี่ยภาวะไขมันพอกตับเนี่ยตับมันก็จะลดลง เพราะว่าตับเนี่ยสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปล่อยให้ตัวเองมีภาวะไขมันพอกตับเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นตับแข็งแบบนี้ตับซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ นั่นก็คือ healthy weight loss นั่นเองครับ น้ำหนักท่านจะลดลงอย่างชัดเจนเลยครับ ภายใน 1 อาทิตย์แรกถ้าท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องนะครับ คือเวลาเราทำ intermittent fasting เนี่ยร่างกายจะเริ่มเผาผลาญไขมันนะครับ มาเป็นพลังงานมาใช้งานนะครับ แล้วก็ภาวะดื้อต่ออินซูลินก็จะลดลง เพราะฉะนั้นแล้วการเผาผลาญไขมันท่านก็จะมากขึ้นนะครับ ไขมันที่เราไม่เคยจะเผาได้นะครับ ก็จะเผาได้ น้ำหนักที่ท่านลดได้ยากก็จะลดได้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดีด้วยนะครับ มาต่อกันข้อที่ 3 ครับ ผิวเปลือกส้มท่านจะลดลง บางคนบอกเฮ้ยจริงอ่ะ บอกจริงครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ intermittent fasting ที่ถูกต้องนะครับ จะเกิดภาวะที่ร่างกายนำโปรตีนที่เสียต่างๆเนี่ยมารีไซเคิล คือภาวะ autophagy นั่นเองครับ ร่างกายเนี่ยจะกลืนกินเซลล์เก่าๆของตัวเอง ซึ่งเป็นโปรตีนที่แบบทำให้เกิดผิวเปลือกส้มเนี่ยกินเสร็จแล้วสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาเป็นโปรตีนใหม่ๆ แล้วร่างกายจะดึงโปรตีนนี้ไปสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยสามารถเผาผลาญพลังงานเผาผลาญไขมันได้มากยิ่งขึ้น ท่านจะทั้งน้ำหนักลดเร็วและผิวเปลือกส้มหายไปครับ มาตอนข้อที่ 4 ครับ ระบบย่อยอาหารของท่านจะดีขึ้นครับ แน่นอนครับเมื่อท่าน ไม่ทานทั้งวันเนี่ยระบบย่อยอาหารของท่านจะได้พัก ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดี ไม่ว่าจะเป็นตับ ไม่ว่าจะเป็นตับอ่อน ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะนะครับ เซลล์ต่างๆ รวมถึงสเต็มเซลล์ต่างๆ จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้น จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ แบคทีเรียชั้นดีต่างๆ ในกระเพาะในลำไส้ก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนก็จะลดลง การดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ จะดีขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อก็จะลดลง โรคลำไส้แปรปรวนก็จะลดลงนั่นเองครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 5 ครับ นั่นก็คือความจำท่านจะดีขึ้นครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามท่านทำ intermittent fasting เนี่ยนะครับ ตัวตับของท่านเนี่ยจะดึงไขมันจากส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอวหลอดเลือดนะครับ หรือที่ตัวตับของเขาเองเนี่ยนะครับ เผาผลาญครับ มาเป็นคีโตนไปเลี้ยงสมอง ซึ่งอันนี้เป็นพลังงานสะอาดมากๆครับ จะทำให้สมองเรา bright นะครับ มีการวิจัยเลยว่าภาวะความจำเสื่อมอัลไซเมอร์จะลดลงนะครับ ภาวะความจำระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวจะดีขึ้นอย่างยอดเยี่ยมนะครับ brain cell หรือเซลล์สมองเนี่ยนะครับจะได้รับการซ่อมแซมตัวเอง แล้วก็เจริญเติบโตดีขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแนะนำจริงๆเลย แต่ว่าต้องทำอย่างถูกต้องนะครับ และอย่างน้อยเนี่ยจะต้องทำ IF 12/12 เป็นต้นไปนะครับ คราวนี้นะครับ 3 เทคนิคที่จะทำให้ IF ที่ผมแนะนำเนี่ยนะครับ ได้ผลเพิ่มขึ้นอย่างน้อย 2-10 เท่านะครับ ข้อแรกคือการทาน ketogenic diet ร่วมกับ low carb diet หรือ low carb diet นะครับ ร่วมกับการทำ intermittent fasting มันจะทำให้ร่างกายของเราเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นนะครับ ลดภาวะความอยากน้ำตาลได้มากขึ้นนะครับ ภาวะดื้ออินซูลินต่ำลงนะครับ และตอบสนองต่ออินซูลินได้มากขึ้นนะครับ แบบนี้แหละครับ เผาผลาญไขมันเขาเรียกว่า 24/7 ครับ เผากันตลอดเวลานะครับ มาต่อกันข้อที่ 2 ครับ ดื่มน้ำอย่างน้อย 3 ลิตรต่อวัน และทานเค็มเพิ่มขึ้น บางท่านกลัวว่าดื่มน้ำบวกเค็มเพิ่มขึ้นเนี่ยจะตัวบวม ผมบอกว่าถ้าท่านยังทานแป้งทานน้ำตาล แล้วทานน้ำเยอะๆ แล้วกินเค็มด้วย แบบนี้ตัวบวมแน่นอนครับ แต่ถ้าท่านทานแป้งน้อย มันจะตรงกันข้ามกันเลยครับ ร่างกายนะครับจะขับน้ำหรือขับเซลล์เก่าๆ ขับพวกแป้งขับน้ำตาลที่ค้างอยู่ในเซลล์เนี่ยออกมาทางปัสสาวะ พร้อมกับน้ำดื่มที่ท่านทานเข้าไปครับ ร่างกายท่านจะสดชื่น สดใส แล้วก็ระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้นนะครับ เซลล์แย่ๆต่างๆ ท่านจะลดลงนะครับ น้ำหนักท่านจะลงเร็วมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแรกคนที่ทำ IF ร่วมกับทานคีโต low carb เนี่ยจะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดหนึ่ง สังเกตได้เลยถ้าท่านทานถูกท่านจะเข้าห้องน้ำบ่อยนิดหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองไม่ต้องกลัวนะครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายขณะท้องว่าง หรือขณะที่ทำ fasting นั่นเองครับ แบบนี้ครับในช่วงขณะที่ท่านออกกำลังกายครับ ท่านจะเผาไขมันในส่วนต่างๆ ที่ปกติเราเผาไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ตับที่หลอดเลือดต่างๆนะครับ ที่รอบเอวที่ใต้ท้องแขนนะครับ ที่ต้นขานะครับ ที่เหนียงที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หน้าท่านจะ V shape โดยไม่ต้องไปทำ Ulthera เลยนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ นี่ก็คือ 5 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทำ intermittent fasting อย่างถูกต้องติดต่อกัน 7 วัน และ 3 เทคนิคที่จะช่วยทำให้ intermittent fasting ของท่าน ได้ผลไว 2 ถึง 10 เท่านั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ บ๊ายบาย